หัวข้อเรื่องประหารขันธ์ห้าอันเกิดขึ้นมาจากประสบการณ์ในการสร้างวิปัสสนาญาณเป็นแนวคิดที่เกิดขึ้นมาจากการสร้างความเข้าใจในภาษาบาลีซึ่งมีปรากฏอยู่ที่ปฏิสัมภิทามรรคของท่านพระสารีบุตร คำว่าปัญจปหานานิในที่นี้ไม่ได้แปลว่าประหารขันธ์ห้านะครับ เพียงแต่ว่าผมหยิบยกหัวข้อนี้ขึ้นมาเพื่อจะพาให้มีการเห็นแจ้งสมาทานอาจหารร่าเริงปรากฏเกิดขึ้นกับพระบาลีไวยากรณ์ นั่นก็คือเรื่องของประหารห้าประการโดยเริ่มต้นจากคำว่าวิขำพนะประหารนังหรือว่าเป็นการประหารด้วยการละ อันนี้มีคำอธิบายให้ทราบได้ว่าเป็นเรื่องของการละนิวรณ์ด้วยการข่มเข้าไว้นะครับ การข่มเข้าไว้ย่อมมีแก่บุคคลผู้เจริญปฐมฌาน แล้วในส่วนของประหารที่สองนั่นก็คือเรื่องของตทังคปหานังเป็นการประหารด้วยองค์จำเพาะ มีคำอธิบายให้เกิดความเข้าใจได้ว่าเป็นการละทิฏฐิด้วยองค์นั้นๆย่อมมีแก่ผู้เจริญสมาธิอันเป็นไปในส่วนแห่งการชำระกิเลส แล้วในส่วนของคำว่าปหานานิในขั้นที่สามก็คือเรื่องของสมุจเฉทปหานัง เป็นการประหารด้วยการตัดขาด สามารถจะอธิบายให้เกิดความเข้าใจขึ้นมาได้ว่าสมุจเฉทประหารนี่ก็เป็นเรื่องของโลกุตตรธรรมอันเกิดขึ้นในโลกุตตรมรรคนะครับมีอยู่ทั้งหมดสี่มรรคด้วยกัน แล้วเรื่องของประหารในขั้นตอนที่สี่เรียกว่าปฏิปัสสธิปหานัง เป็นการประหารด้วยความสงบเย็นสามารถมองเห็นได้จากเรื่องของโลกุตตระผลที่มีปรากฏอยู่ที่ผลสี่ครับ มรรคสี่ผลสี่ที่ตรงนี้คือความหมายของเรื่องโลกุตตรธรรม จนกระทั่งจุดหมายปลายทางของคำว่าปหานานิในที่นี้ก็คือเรื่องของนิสรณปหานัง เป็นการประหารด้วยการสลัดออก สามารถจะบอกว่านี้คือเรื่องของพระนิพพาน เป็นเรื่องของนิสรณปหานังซึ่งเกิดขึ้นที่ภายในนิโรธสัจจะ แล้วถามว่าพระนิพพานนี้เกิดขึ้นที่ตรงไหน สามารถจะสร้างความเข้าใจได้ว่าเกิดขึ้นที่ภายในวิญญาณขันธ์ครับ จุดหมายปลายทางของการเสด็จดับขันธปรินิพพานก็คือเรื่องของการดับวิญญาณขันธ์ เป็นการสลัดออกตามความหมายของนิสรณปหานังโดยที่พระสัทธรรมขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคภายใต้หัวข้อเรื่องนิโรธสัจจะจะต้องมาปรากฏเกิดขึ้นที่ตรงนี้ครับ เป็นหัวข้อเรื่องนิสรณปหานออกจากวิญญาณขันธ์ ก็คือจะไม่มีการเดินทางไปถือปฏิสนธิที่ไหนอีกต่อไปภายใต้เรื่องของขันธ์ห้าเพราะว่านี่คือการประหารแบบสมุจเฉทคือตัดขาดได้สำเร็จไม่มีการเดินทางข้ามภพข้ามชาติอีกต่อไป เพราะฉะนั้นการสร้างความเข้าใจในหัวข้อเรื่องโลกุตตรธรรมซึ่งประกอบไปด้วยมรรคสี่และผลสี่ อันนี้คือความหมายของมรรคสัจจะหรือว่าเรื่องของอริยมรรคองค์แปดที่จะต้องปรากฏเกิดขึ้นมา ทั้งหมดนี้เป็นสภาวธรรมซึ่งเกิดขึ้นในสังขารขันธ์นะครับ แปดสัมมาทั้งหมดจะมาปรากฏที่ภายในสังขารขันธ์ เป็นการตรัสรู้ชอบของพระอรหันต์ซึ่งเรียกว่าเป็นพระนิพพานในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ การสร้างความรู้ให้ปรากฏอยู่ที่ในสัญญาขันธ์อันนี้หมายถึงว่าเป็นการจำกลับนะครับ อะไรก็ตามที่เคยจำมาตั้งแต่สมัยเด็กๆความจำตอนนี้จะมองเห็นเป็นสิ่งตรงกันข้ามปรากฏเกิดขึ้นในพระสัทธรรมขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคนั่นก็คือภาพรวมของความรู้ที่มีอยู่ภายในเวทนาขันธ์ ซึ่งโดยส่วนตัวของกระผมเองนะครับ ความหมายของเวทนาขันธ์ที่นี่ไม่ได้แปลว่าความรู้สึก แต่โดยส่วนตัวของกระผมเองเห็นว่าเป็นเรื่องของความรู้ครับ ความรู้ที่จะต้องมีอยู่กับองค์จำเพาะสำหรับการประหารในที่นี้ก็คือเรื่องของตัณหาครับ มีปรากฏเกิดขึ้นที่สมุทัยสัจจะ แล้วก็มีสภาวะเป็นอิทธิลิง เป็นสิ่งที่เรียกว่าองค์จำเพาะมาปรากฏเป็นนางเอกครับ ไม่ใช่เป็นนางมารร้ายหรือว่าเป็นผู้ร้าย สามารถจะกำจัดนิวรณ์ได้ที่ภายในทุกขสัจจะทั้งหมดมีมาปรากฏให้เกิดความเข้าใจถูกได้ว่า ทุกขสัจจะหมายถึงเรื่องของการประจักษ์แจ้งได้ด้วยความยากลำบาก ซึ่งอันนี้เกิดจากการแปลความโดยพยัญชนะนะครับ ปกติธรรมดาทั่วไปความหมายของทุกขสัจจะหมายถึงเรื่อง suffering ที่แปลว่าความเจ็บปวดความทรมานความลำบาก เป็นสภาพที่จะต้องมาปรากฏเกิดขึ้นพร้อมกับรูปขันธ์ นั่นก็คือการประหารด้วยการละ ถามว่ารูปประขันธ์ทั้งหมดหมายถึงรูปยี่สิบแปดใช่หรือไม่ หรือว่าหมายถึงเฉพาะเพียงมหาภูตรูปสี่อันได้แก่ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมหรือว่าหมายถึงภาษาทรูปห้าหรือว่าหมายถึงวัตถุหก ตามความเข้าใจที่มีมาปรากฏกับส่วนตัวของกระผมเอง รูปที่ประจักษ์แจ้งได้ด้วยความยากลำบากก็คือสัททรูปหรือว่าเรื่องของโสตวัตถุอันได้แก่เรื่องของหูนั่นก็คือคำศัพท์ที่มีอยู่ในภาษาบาลีครับ องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงนำมาแสดงให้พวกเหล่าสาวกได้ทราบว่าสภาพของการละขันธ์ห้าเป็นไปได้โดยง่ายหรือว่าเป็นไปได้ด้วยความยากลำบาก เพราะฉะนั้นสภาพของทุกขสัจจะที่กระผมแปลส่วนตัวว่าประจักษ์แจ้งได้ด้วยความยากลำบากจะต้องมีการละหรือว่าสลัดออกโดยมีตัณหาทำหน้าที่ไม่ให้มีการยึดติดในรูปประขันธ์จนกระทั่งจุดหมายปลายทางสามารถจะปล่อยวางกับพระสัทธรรมไม่มีการยึดมั่นถือมั่นอีกต่อไป ทั้งหมดนี้เป็นประสบการณ์ของการสร้างความเข้าใจที่จะต้องสร้างให้ปรากฏเกิดขึ้นในวิปัสสนาญาณ มีการรู้แจ้งขันธ์ห้ารู้ว่าในท้ายที่สุดก็จะต้องประหารให้สิ้นสุดหมดเพื่อหยุดการเดินทางไม่สร้างภพชาติอีกต่อไปตามความเข้าใจในขั้นตอนของภาคการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานโดยส่วนตัวของกระผมเองขอรับ